สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ Admin Ploy คนเดิม เพิ่มเติมคือหนังสือสนุกๆที่จะมาแนะนำกันค่ะ ใครที่ชอบแนวสืบสวนสอบสวนแฟนตาซี ต้องห้ามพลาดเล่มนี้เลยค่ะ กับหนังสือที่มีชื่อว่า ใครฆ่าผู้กล้าของคุณ Daken แปลโดยคุณอิทธิกรบุญเมืองค่ะ หนังสือเล่มนี้จะพาเราไปติดตามเรื่องราวการตายของผู้กล้าที่ปราบจอมมารได้สำเร็จ แต่แล้วทำไมเขากลับต้องมาจบชีวิตลง ใครกันที่เป็นคนสังหารเขา จอมมารที่พ่ายแพ้ไปแล้ว หรือว่าจะเป็นคนใกล้ชิด เราจะมาตามหาความจริงไปพร้อมกันค่ะ เสียงเพลงบรรเลงเศร้าๆ คลอเบาๆ ฉากห้องสมุดเก่าแก่ แสงสลัวลอดผ่านหน้าต่างบานใหญ่ ลีออน อัศวินหนุ่ม มาเรีย นักบวชสาว และโซรอน จอมปราชญ์กำลังนั่งล้อมโต๊ะไม้ตัวใหญ่ ลีออนเสียงทุ้มต่ำ ผมยังจำวันนั้นได้ดี วันที่เราปราบจอมมารสำเร็จ ผู้กล้าอาเรสแข็งแกร่งมาก เขาแทบไม่ได้รับบาดเจ็บเลย มาเรีย เสียงหวานเศร้า ใช่ค่ะ ชัยชนะครั้งนั้นควรจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ แต่ใครจะคิดว่าเสียงสั่นเครือ โซรอนเสียงสุขุมเยือกเย็น การตายของผู้กล้ายังคงเป็นปริศนาที่ผมไม่สามารถไขได้ บางทีอาจมีบางอย่างที่เรามองข้ามไป ลีออนกำหมัดแน่น ผมไม่เชื่อว่าจอมมารจะกลับมาได้ ต้องมีใครสักคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ มาเรียมองลีออนด้วยความกังวล ใจเย็นใจเย็นค่ะลีออน เราต้องค่อยๆ คิดค่อยๆ หาหลักฐาน โซรอนหยิบหนังสือเก่าๆขึ้นมา ความจริงมักจะซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กน้อยเล็กน้อยเสมอ ฉากตัดสลับไปมาระหว่างภาพอดีตที่ผู้กล้ากำลังต่อสู้กับจอมมาร และภาพปัจจุบันที่อัศวิน นักบวช และจอมปราชญ์กำลังสืบสวน เสียงบรรยายแทรก เบาะแสต่างๆ เริ่มต้นที่เมืองหลวง การเล่าเรื่องของแต่ละคนกลับมีความคลุมเครือ แล้วใครกันที่พูดความจริง หรือทุกคนกำลังปิดบังอะไรบางอย่างไว้ จากละครสั้นที่เราได้ชมกันไป จะเห็นได้ว่าการตายของผู้กล้าอาเรสเป็นปริศนาที่ซับซ้อนมากๆ ค่ะ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เน้นแค่การสืบสวนว่าใครเป็นคนฆ่า แต่ยังพาเราไปสำรวจจิตใจของตัวละครแต่ละตัว ความสัมพันธ์ของพวกเขา และเหตุผลที่ทำให้พวกเขาต้องปิดบังความจริงบางอย่างไว้ ผู้เขียนเล่าเรื่องผ่านมุมมองของตัวละครหลายตัว ทำให้เราได้เห็นภาพเหตุการณ์ในหลายแง่มุม แต่ละบทจะค่อยๆ เปิดเผยเบาะแสทีละนิดๆ ทำให้เราอยากติดตามอ่านไปเรื่อยๆ ว่าความจริงแล้วใครกันที่เป็นคนร้ายกันแน่ นอกจากนี้ตัวละครแต่ละตัวต่างก็มีมิติ มีความรู้สึก มีความขัดแย้งภายในใจ ทำให้เราอินไปกับเรื่องราวได้ไม่ยากเลยค่ะ ส่วนตัว Admin Ploy ชอบการเล่าเรื่องที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนของผู้เขียนมากๆ ค่ะ มันทำให้เราต้องคิดตามตลอดเวลา และคอยตั้งคำถามว่าใครกันที่เชื่อใจได้บ้าง ใครกันที่กำลังโกหกอยู่ นอกจากนี้ยังชอบที่หนังสือเล่มนี้สอดแทรกประเด็นเกี่ยวกับความดี ความชั่ว ความยุติธรรม และการทรยศหักหลังไว้อย่างแนบเนียนค่ะ สิ่งที่ไม่ชอบ อาจจะเป็นช่วงแรกของเรื่องที่อาจจะงงๆหน่อย เพราะมีตัวละครเยอะ และมีการสลับมุมมองไปมา แต่พออ่านไปเรื่อยๆ เราก็จะเริ่มจับทางได้เองค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับใคร Admin Ploy ว่าเหมาะกับคนที่ชอบอ่านนิยายแนวสืบสวนสอบสวนแฟนตาซีที่มีปมปริศนาซับซ้อนให้ขบคิด และคนที่ชอบอ่านเรื่องราวที่สะท้อนถึงด้านมืดของจิตใจมนุษย์ค่ะ โดยรวมแล้ว Admin Ploy ให้คะแนนหนังสือเล่มนี้ 4.5 เต็ม 5 ดาวค่ะ เป็นหนังสือที่อ่านสนุก วางไม่ลง และทำให้เราต้องคิดตามไปอีกนานหลังจากที่อ่านจบค่ะ สรุปแล้วใครฆ่าผู้กล้าเป็นหนังสือที่น่าติดตามมากมากๆค่ะ ถ้าใครที่กำลังมองหาหนังสือแนวสืบสวนสอบสวน แฟนตาซีที่มีปมปริศนาซับซ้อนให้ขบคิด Admin Ploy แนะนำเล่มนี้เลยค่ะ ใครที่สนใจอยากอ่านหนังสือเล่มนี้ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ และถ้าชอบคลิปรีวิวหนังสือของ Admin Ploy อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ